สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาตอบคำถามกันนะคะ น้องคนนี้ถามมาว่าอินดีมคืออะไร ก่อนจะไปฟังกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยนะคะ เราไปฟังผู้บริหารตอบกันเลยค่ะ ว่าอินดีมคืออะไร ไปฟังจากปากผู้บริหารเลยค่ะ ไปค่ะ
อินดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี Innovation Design และ Empire เป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ หน้าที่ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิด Social Enterprise ครับ โดยกลยุทธ์ทางการตลาดครับ เรามุ่งเน้นการใช้นวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับ และสำคัญที่สุดครับ เราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรม และนอกจากนี้ครับ เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคม เราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเกษตรกร รวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุน และผลิตวัตถุดิบ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับ เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ
โอเคนะคะ ถ้าอยากรู้ลึกกว่านี้ อยากรู้ว่าทำยังไงถึงได้เงินหลักหมื่นหลักแสน inbox มานะคะ ทักมดมาค่ะ สวัสดีค่ะ